อันไหนไม่สวยทำใจไม่ได้เลย อันนี้พิเศษง่ายมาก ไม่ต้องไปคิดเยอะการเสริมเพื่อให้เย็บได้สวยและเร็ว อันนี้ของเย็บผ้าม่านจ้ะ
อืม
ขอบ10 เซนที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยใส่กระจักเย็บแต่ว่าต้องใช้ลมแล้วก็ต้องมีเรซิ่งด้วย อันนี้สำหรับพับริมผ้าม่านนะ
โอเค
นี่ก็ใช้ลมเหมือนกัน เราใช้เป็นระบบคอมแล้วเป่าลมอ่ะม้วน4 เซนซองเครื่องฟิวเนี่ยไปรีดใส่เครื่องฟิว
โอเค
นะรีดเป็นเส้นพับสี่แล้วก็รีดออกมาเลย ใส่เครื่องฟิวนะคะ เห็นไหม
เห็นจ้ะ
<laughs> อันนี้ซองสอดเสื้อเชิ้ตเห็นไหมเวลามันม้วนแล้วก็ตลบมาเลย อันนี้ใช้กับจากเข็มคู่พับเชิ้ตนะ อันนี้จากลา พวกนี้เขาจะลาพวกเสื้อในมันจะเป็นยืดนะเห็นไหมแล้วเขาก็จะมีที่ปรับให้ด้วย กุ้นเลยใส่ซองจากลากุ้น มันเล็กมาก แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับยางด้วยถ้ารุ่นนี้ไม่ได้ปรับเนี่ยรุ่นนี้จะปรับความยืดความหยุ่นยืดหยุ่นในตัวเราต้องปรับเอานี่พวกจากไอ้พวกไอ้จากลาใส่ยาง อันนี้พิเศษตัวนี้พิเศษสุดๆแล้วทำง่ายสุดๆ อันนี้นะคะเข้าขอบ ไอ้กระโปรงนักเรียนเนี่ยค่ะใส่กระจับเข้าขอบ แล้วก็ใส่ยางพร้อมไปด้วยเห็นไหมยางข้างหลังเขาอะนะดึงไปเลยปื๊ดแล้วก็ใส่ได้เลยนะ เอากระโปรงสอดไปตรงนี้ปุ๊บผ้าใส่เสร็จแล้วยางก็ใส่ยางเราจะเอาตึงหรือไม่ตึงมันมีที่ปรับให้เรียบร้อยอันนี้ใช้งานง่ายสวยด้วยเห็นไหมของเรามีทุกอย่างอย่าลืมติดตาม
โอเคค่ะ
<laughs> สองนะนี่ยังไม่หมดนะ แค่น้ำจิ้มอันนี้เป็นพนักงานจากของอยู่ค่ะ อันไหนไม่สวยทำใจไม่ได้เลย
โอเค เดี๋ยวซองพวกนี้เราจะมีคลิปรีวิวการใช้งานให้เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะ
ใช่